อดีตภรรยานักแสดงหนุ่มชื่อดังทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ปมหนุ่มกะลาเอาไว้แบบนี้ บอกเลยงานนี้มีอึ้งเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของ นักร้องเสียงนุ่มที่พาเมียน้อยไปเที่ยวต่างประเทศซ้ำรอยเมียหลวงซึ่งหวยก็ไปตกที่นักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลาโดยทางด้านเจ้าตัวเองก็ได้ออกมายอมรับผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังส่วนทางด้านภรรยาอย่างจูนเพ็ญชุลีก็เข้าปรึกษาทนายเตรียมจ่อฟ้องบุคคลที่สามจำนวนเงินสิบล้านบาทอดีตภรรยาดาราหนุ่มชื่อดังโผล่คอมเมนต์ปมหนุ่มกะลาโดยทาง account อินสตาแกรมได้ออกมาโพสต์ภาพหนุ่มกะลาขณะเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่จังหวัดเชียงราย หลังจากที่มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าหนุ่มกะลาเล่นคอนเสิร์ตแรกหลังมีดรามา พูดบนเวทีคิดว่าจะไม่มีใครอยากดูแล้วทราบจากผู้จัดการว่าบางร้านที่จ้างไว้ ลูกค้าเริ่มติดต่อมายกเลิกโต๊ะที่จองไว้บางร้านถึงกับขอยกเลิกงาน ภาพจากหนุกเคียจูเกะซึ่งทางด้านพลอยพลอยพันธ์อดีตภรรยาปีเตอร์ขอบถึงกับทนไม่ไหว ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวไว้ว่ารับไม่ได้